ไม่กินซีได้นะคะ ทำไมมือเธอ หาย
ขอบคุณได้นอกจากเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะเสียงดังๆค่ะ ค่ะค่ะ หนูคือตัวแทนนะคะหนูไม่ใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ขอบคุณนะคะ หน่วยงานมูลนิธิ
ไม่ไม่รับประทานอาหารพวกเราบ้างเหรอคะ อาจจะกระซิบ
อุดรนะคะ มาช่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้รวยๆสุขสมหวังนะคะ ทั้งทีมงานนะคะ
มาหาพวกเราถึงจะน้อยนิดแต่มันมหาศาลสำหรับพวกเรานะคะขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะสู่จุดมุ่งหมายต่อไปที่ท่านหวังไว้นะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะมีโอกาสท่านก็อย่าลืมบ้านโคกหัวภูโคกสว่างนะคะแต่เราก็ไม่อยากน้ำท่วมอีกนะคะ ขอคณะ
ขนมเด็กๆนะคะ มูลนิธิ อุดรนะคะ มาแจกขนมนะคะ มีน้ำมีนมแล้วก็แจกขนมเด็กก่อนนะคะ
ได้น้อยๆก็ดีกว่าเขามือละพันที่สามสี่มือแล้วเส้นยายหนูไว้แล้วอันนี้เส้นไว้ท่านผู้ใหญ่สองหมู่บ้านที่มาจ่ายซอยก็ดีอยู่เด้อ
ขนมกล้วยนะคะ ขนมกล้วยนะคะแจกเด็กๆก่อน
ผู้ใหญ่กี้กับผู้ใหญ่เสียงมาซอยก็ดีค่าเบียร์เนี่ย
เนมานี่เนน่ะเนมานี่
ซื้อน้ำซื้อเบียร์ซื้อเครื่องดื่ม
แพ็คของค่ะแพ็คของ
ทั้งสองทั้งจ่ายเองทั้งเส้นยายหนูไว้พร้อม
ไม่เห็น มันอยู่ไหน